อาจจะร้องเพลงให้ฟังก่อนนะใหญ่จะพูดอะไรเกี่ยวกับใจสั่งมาป่ะ
พูดอีกแล้วเหรอ
มึงจำได้หมดต้องพูดหน่อย
ใจสั่งมาก็เป็นเพลงดังของอัลบั้มชุด Rock and Roll ซึ่งเนี่ยเรา เปิดตัวสมาชิกใหม่ในตอนนั้นนะครับ คือพี่กลางนะ
มาแล้วนะ
มาแล้วมาสักที
รออยู่นาน
เพลงนี้คือพี่กลางครับเนี่ยคือชุดนี้
ครับผม
ใจสั่งมาคืนจันทร์อะไรคนไหนพี่กลางเข้ามาละ
ครับ
ถามว่าพี่กลางมายังไงมีคนอายุเยอะกว่าผมว่าหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย มีคนยุค 80ไหมแบบว่ารู้จักวงค่าย guitar รู้จักปะ
รู้จักไหมครับ guitar รู้จักไหมครับ
รู้จักนะรู้จักวงเชอหรือเปล่าครับวงเชอ
วงเชอรู้จักไหมครับ
วงคนแก่ๆคนแก่มากเลยตอนนี้
แก่แล้วล่ะแก่จริงด้วย
ก็ดังอยู่เพลงหนึ่งเนาะ
เนี่ย
ตอนนั้นวงเชอก็มีเพลงคิดถึงห่างๆ
เนี่ยพี่กลางเนี่ยก็คือเป็นมือ bass ของวงเชอเมื่อก่อนเนี่ย
ครับผม
นะ สมัยก่อนซึ่งกูก็เพิ่งมารู้นะ
อ๋อเหรอ
กูเพิ่งรู้ คือเอาพี่กลางมาเล่น
รู้นานแล้วแหละแต่มึงไม่มันพูดบิดเบี้ยวไม่ ไอ้ใหญ่มันรู้นานแล้ว
คานเนี่ย
เพราะพี่กลางเขาอยู่วงเชอ
วงเชอ
อยู่กับพี่ลายอ่ะพี่ลาย
ใช่พี่ลายเป็นมือโซโล่ครับ ก็ ตอนนั้นยังอยู่ม.6 อยู่เลยนะ
จริงเปล่า
จริง
เรียนมัธยมเหรอ
ใช่
กูไม่
กำลังหวานเลย
เรียนถึงม.6 เลย
เอาเลย โอเค
กำลังหวานเลยนะตอนนั้นนะ
มหาลัยแล้ว ใช่ ตอนนั้นก็
โอเคก็ พี่กลางเขาจะเข้ามาชุดนี้แหละ
ครับ
มาชุดนี้เป็นสมาชิกใหม่ตอนนั้นก็ฮือฮากันเพราะว่า เอ้ยมือ bass คนนี้แบบหน้าตาแบบว่าหน้าตาดีอะไรเงี้ยนะตอนนั้น
โอ้โห
ตอนนี้เหลือเขาอยู่ใช่ไหมยังพออยู่ พวกเรา
โอ้ตอนนั้นก็ รู้สึกตื่นเต้นนะ โอ้ได้มาอยู่กับวง Rock and Roll ที่แบบว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทย ทำตัวไม่ถูกตอนนั้นอะ เฮ้ยกูจะอยู่ดีไหมวะเนี่ยจริงๆนะกลับไปคิดนะโทรถามเพื่อนเฮ้ยมันยังไงดีวะทำตัวไม่ถูกอะแบบว่า
ก็เลยอยู่เลยนะอยู่ได้เมียได้อะไรไปเลยโอเค
แต่พอวันได้มาอยู่แล้วก็รู้สึกมีความสุขครับแล้วก็ สนุก แล้วก็ happy ที่สุดที่ได้อยู่กับ LOSO 2อัลบั้ม
ขอบคุณกลางมากนะขอบคุณกลางมาก ที่มาร่วมด้วยกันรู้สึกคนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยข้างหลังก็มีคนเยอะแล้วสายตาผมสั้นแต่ว่า แต่มีคนเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนดื่มด่ำกับความสำราญในครั้งนี้นะครับดื่มเหล้า เมากันก็ได้แล้วก็ช่วยกันร้องเพลงเพลงต่อไปชื่อเพลงใจสั่งมาครับเพื่อนๆครับ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ ก็คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย นี่ก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ไหนหัวใจ มันรำร้อง แค่อยากจะ มองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ก็ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน ก็คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้ย โอ้ ขอบคุณมากครับ